สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel ดวงมงคลชีวิตกับผม โหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว วันนี้นะครับเรามารับชมรับฟังการออกคำพยากรณ์ เมื่อไหร่ที่ดาวใหญ่โคจรย้ายราศีนั่นก็คือดาวมฤตยูครับจะโคจรย้ายราศีนะครับก็คือ วันที่ 7 กรกฎาคม 2565 เวลา 14 นาฬิกานะครับโดยประมาณ แต่เราจะไปบวกที่จังหวัดโน่นจังหวัดนี้อันนี้เป็นองค์ความรู้ของเราไว้เลยครับบางคนอาจจะ20 กว่า 30 กว่าอันเนี้ย เราต้องหมั่นสังเกตด้วยตัวเองแต่แน่ๆเอาแบบนั้นไปก่อน เมื่อไหร่ที่ดาวมฤตยูโคจรย้ายราศี เด่นๆก่อนเลยเขาจะแบบ เอ๊ะทำไมท้องฟ้ามันขมุกขมัว ทำไมมัน บุ๊บอยู่ดีลมพัดนะครับมันจะหยุดปึ้ง เหมือนคนไม่เคลื่อนไหวอารมณ์แบบนั้นนั่นแหละคือ ของแท้ของจริงเพราะว่าสมัยก่อนนมนานนะครับเขาไม่มีเวลาจำไว้นะครับเขาไม่มีเวลา เมื่อมีเวลาเขาจะต้องสังเกตอากัปกิริยาของ ธรรมชาติ คนสัตว์และสิ่งของดังนั้น วันนี้เรามาเริ่มกันครับที่ ราศีเมษอย่าลืมนะกฎเหล็กถ้าเกิดเรานะครับไม่สบายอกสบายใจอะไรต่างๆเนี่ย วิธีเสริมเติมแต่งผมแนะนำไปแล้วแต่คร่าวๆคือเอาไปทำบุญทำบุญตามไหนทำบุญตามดาวไม่ใช่โอ้โหมฤตยูมา ไปนู่นเลยอะไรเขาเรียกไป ทำบุญปิดทองอย่างเงี้ยครับตรงนู้นตรงนี้เราต้องพิจารณาดีๆนะครับมฤตยูคือการ ปล่อยสัตว์ ไปทำบุญเกี่ยวกับ สัตว์เป็นสัตว์ตายทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนชราโอ้โหอาจารย์ไม่ถนัดสมัยก่อนเขาใช้การสัก ต้องใช้เวทมนต์ดลคาถาในการสักต่างๆอาจารย์เคราเนี่ยครับเป็นผู้คร่ำหวอดเรื่องนี้ 3เขาใช้ตะกรุด เอาไว้ support ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้เขามาตำแหน่งไหนแล้วเอาตะกรุดไปไว้ตำแหน่งนั้นเพราะตะกรุดอ่ะเป็นดาวพระราหูคู่กับดาวมฤตยูหนักจะได้กลายเป็นเบาแต่เราต้องรู้พื้นดวงสมัยก่อนเนี่ยเขารู้พื้นดวง 4ง่ายมากครับ เน้นที่การ ทำใจสบาย อัดดวงชะตาไว้ใต้ฐานพระหรือใต้วัตถุมงคลที่เรา จะเสริมจะเติมจะแต่งดวงชะตา 5 เป็นการใช้หลักชัยภูมิฮวงจุ้ยนั่นเองครับ เดี๋ยววันหลังเรามาค่อยเกลา เรื่องราวแต่ละอย่างวันนี้เรามาดูก่อนครับราศีเมษเมื่อไหร่เรารู้ว่า เราอยู่ราศีเมษมฤตยูโคจรย้ายไป จากราศีเมษไปราศีพฤษภ ไปเป็น ช่องเงินของเรา เราจะได้ใช้จ่ายเงินหรือได้เงินถ้าเรารู้ว่าพื้นดวงเราตรงแหน่งนั้นเป็นดาวอาทิตย์ ดังนั้นศูนย์โคจรมาแปลว่าได้เงิน แบบโอ้โห สูงสุดกับต่ำสุดแต่เป็นในระบบ ที่คุณเคยเป็นเคยมีมาก่อนหรือ เพราะอะไร มฤตยูเป็นดาวอาเพศเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือโอ้โหปกตินะเงินอยู่ข้างหน้าหล่น ไม่หยิบกลัวบาป แต่พอ ตอนนี้ มันไม่ได้การแล้ว หยิบแปลว่าได้เงินใต้โต๊ะได้เงินจากที่ลับได้เงินที่แบบไม่อยากให้ใครรู้ ไม่อยากเปิดเผยสือว่า ปกติได้เงินมา 30,000 ให้แม่ 10,000 ให้ภรรยา 10,000 ให้ลูก 5,000 ตัวเองเก็บไว้ 5,000 ตอนนี้ครับ ที่รัก เงินมันแบบนั้นแบบนี้ตัวเองเก็บไว้เยอะกว่าอื่นเขาเรียกว่า เก็บเงินซ่อนเร้นแต่วัตถุประสงค์คุณอาจจะต่างกัน ครั้ง ผมเป็นวัยรุ่นเพื่อนผมเปิดร้าน อาหาร เขาก็แอบเอาเงินนะครับไปซุกไว้ซุกไว้ ซุกไว้ไม่ให้ภรรยาเขารู้ สุดท้ายมาเปิดเผยโอ้โหได้เงินประมาณ3 ล้าน ไปบอกภรรยาว่าเนี่ยฉันแอบเก็บเงินไว้3 ล้านเราไปซื้อบ้านกันเถอะภรรยาตกใจครับ แก ฉันขาย ของเลือดตาแทบกระเด็นทำไมมันไม่มีกำไรเลยแกมาแอบอย่างนี้แหละคืออารมณ์แรกโกรธแฟนแต่ก็ดีใจ เพราะว่าได้บ้านอารมณ์แบบนั้นนะอย่าลืม ดังนั้น1เจอ0แปลว่ามีเงินในที่ลับหรือเงินที่แบบไม่อยากเปิดเผยใครรู้ลับซ่อนเร้นอำพราง ลองหาวิธีดูนะในดีมีเสียในเสียมีดีแน่นอนครับมาดูต่อถ้า ดาวจันทร์นะครับ อยู่ใน ราศี พฤษภของดวงตาคุณเหมือนเดิมว่าด้วยเรื่องการเงินจะไปว่าเรื่องอื่นไม่ได้เด็ดขาดอันนั้นนะครับ พัง เดี๋ยวพังพังเลยทายไม่ออกบอกไม่ถูกหมอดูนักโหราศาสตร์ฝึกใหม่ โอ้ยจะทายไงดีเนาะเอาทีละเรื่อง มฤตยูโคจรมาเจอดาวอังคารแปลว่าอะไรปกติเก็บเล็กเก็บน้อยเก็บเล็กผสมน้อยเก็บนู่นเก็บนี่อาจารย์ เมื่อไหร่หนูจะมีเงินหนูเมื่อไหร่หนูจะรวย กว่าจะแม่จะให้เงินกว่าลูกจะให้เงินกว่าสามีจะให้เงิน มันยากเหลือเกิน แต่พอมฤตยูโคจรมาเอาละสักตั้งหนึ่งที่บอกอะปกติทำงาน อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนได้เงินจากครอบครัวอยากไปหาเงินเอง ไปแล้วดีไหมถ้าเกิดเป็นสองล้วนๆไปแล้วดีคุณจะสามารถหาเงินนอกบ้าน เก่ง ขยัน หาเงินทำนู่นทำนี่เพื่อเงิน ในดีมีเสียในเสียไม่ดี แต่ต้องระวังตัวนิดนึงนะครับเท่านั้นเองเพราะอะไรคุณอาจจะไม่ระแวดระวังภัยเรื่องเงินได้ด้วยเช่นกัน มาดูกันต่อครับ ถ้าเลข3อยู่ช่องพฤษภโอ้โหอาจารย์เป็นปะเป็นนิดคนส่วนใหญ่ออกคำพยากรณ์ไม่ได้ด้วยเหตุผลว่า เอาทำเนียบดาวไปผูกสัมพันธ์กันเกินไป เอ๊ะตกลงว่าเสียหรือดีดีหรือเสียเอาทีละเรื่อง ปกติขยันหาเงินมากเก็บเล็กผสมน้อยเหมือนกันขยันแต่เก็บเล็กเก็บน้อยได้เงินจากตนนั้นตนนี้ได้เงินจากการขันอาสา หกล้มก็ต้องหาเงินเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องหาเงิน หาเงินอุตลุดนั่นเอง พอมฤตยูโคจรมาแปลว่า อยากพักนะ เหนื่อยเหลือเกินแต่ ในความอยากพักของเขา เงิน อาจจะอยู่เท่าเดิม ข้อแรกเพราะอะไรอาจารย์ เพราะสามมันอยู่ที่เดิม มฤตยูโคจรมา ในดีมีเสียในเสียมีดี30หรือว่าขี้เกียจ30ไม่อยากทำอะไรเกี่ยวกับการเงินเท่านั้นแต่มฤตยูอย่าลืมนะมฤตยูแปลว่า ยิ่งใหญ่เหลือน้อยนิดสิทธิ์ของคุณที่จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาหรือไม่ ดังนั้น ขยันน้อยแต่มองอะไรที่มันใหญ่ๆโตๆอันเนี้ยคุณอาจจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตมาร่วมด้วย ไม่ต้องเหนื่อยเท่าเดิมไม่ต้องขยันเท่าเดิมแต่โอ้โห ปกติทำเงินทำงานได้วันละ300 400ครั้งนี้คุณอาจจะได้ 3,000 4,000 ลองหาวิธีดูนะครับสำหรับผู้ที่มีดาวพระอังคารสถิตอยู่ราศีพฤษภ มาดูกันต่อครับสำหรับพระพุธโอ้โห พูดเนี้ย จิบหวานเรียกว่าหวานจ่อยเย็นเจี๊ยบอารมณ์แบบนั้นนะครับให้รู้เลยว่า เมื่อพระพุธมาโอ้โหทีนี้ปากไม่อยู่สุขแล้วปากนี้เชือดเฉือนคนปากนี้ต้องเอาชนะคน 40 แปลว่าชนะคนอื่นหรือไม่พูดเลยถ้าทุนเดิมของคุณ พูดแบบโอ้โหเจี๊ยบเนี่ยอาจจะพูดช้าลงหรือ ตุ๊ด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 พูดแบบฟังไม่ทันเหมือนกันเพราะว่าดาวมันกลับ มีดาวดวงเดียวที่ทำให้เกิดมรรคเกิดผลกับดาวอาเพศมฤตยูนี่แหละครับเป็นตัวแปลงที่ สุดโต่งที่สุด ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าปกติฉันนะ หวานจ่อยเย็นเจี๊ยบ พูดโอ้ย สุด ลองเปลี่ยนวิธีการ ดีคุณก็ทำได้ แบบปกติ อยู่ในซอยมีคนรู้จักหมดมฤตยูโคจรมาทับ จากเป็นแม่ค้าปัตตลาดคุณอาจจะปังทั่วประเทศก็ได้เพราะ 40 แปลว่าทั้งใหญ่ทั้งโลกใหญ่ทั้งประเทศใหญ่ที่สุด คุณลองเอาไปพลิกแพลงดูนะไม่ใช่โอ้ยใหญ่ดังดังแต่ต้นซอยยันท้ายซอยปกติโอ้ยโหรวิศวะพูดเนี่ย กด x 1ก็แล้ว x 2ก็แล้ว 2x 3x ก็แล้วพอเลยฟังช้ามาก พอดาวราหูย้ายพูดฟังตุ๊ดตุ๊ดฟังแทบไม่ทันอารมณ์แบบนั้นแหละ ดังนั้น ถ้าเกิดคุณอยากพูดแล้วใหญ่โตแบบมีเกียรติมีชื่อเสียงคนจำคุณแม่นมองโอกาสใหญ่เข้าไว้เพราะนั่นคือความสำเร็จของคุณ มาดูกันต่อครับถ้าเป็นดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งการเงินทุนเดิมแปลว่าสมองใสดังแก้วคิดอ่านอะไรนี่โอ้เป็นเงินเป็นทองแต่ว่าสมัยกิ้ง แล้วผู้ชาญฉลาด มีมันสมองดีพอมฤตยูโคจรมาเขาจะล็อกคุณไว้ปัง อย่าฉลาดมากเอาพอดีพอดี ปกติจำได้หมายรู้ตอนนี้อาจจะลืม ดังนั้นลองแก้ไขดวงชะตาดูหรือคุณสามารถไปเรียนรู้ในเรื่องเงินเงินทองทองที่คนอื่นไม่สามารถทำได้เหมือนคุณ เช่นโอ้โห คิดตัวเลขเรื่องเงินละ เมื่อก่อนคิดไม่ออกเลยตอนนี้คิดได้ คิดคำนวณตัวเลข อาจารย์โหรวิศวะทำหนังสือเลขมงคลมา มันทำไมยากจังอาจารย์ มีง่ายๆกว่านี้ไหมอยู่ดีๆกิ้งขึ้นมา คิดออกโอ้อาจารย์ตัวเลขที่อาจารย์สอนมาหนูคิดเป็นแล้วอารมณ์แบบนี้คือทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้นั่นคือข้อแรก แต่ทำในนั้นต้องมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะสมองทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้กลับเหมือนกัน50ว่าคุณจะได้มรดก ดังนั้นไม่ต้องวางแผนเรื่องนี้ คุณมีมรดก แน่นอนภายใน7ปีนี้นั่นเองครับ ต่อมาเลข6ปกติโอ้ที่บอกว่าอย่าไปสนใจกับเกษตรบดีมากนักเลยนะครับให้รู้ว่า6แปลว่า คิดแปลว่าวางแผนแปลว่าโอ้โหอะไรมันเป็นเงินเป็นทองเงินทองล้นมือเงินทองติดมือแต่ถ้าเกิดในดีมีเสียในเสียไม่ได้คิดเชิงบวกเข้าไว้แปลว่าคุณอาจจะ คิด เรื่องใหญ่ๆโตๆปกติออกแบบแค่หมู่บ้านนี้คุณอาจจะได้โปรเจกต์โครงการที่มันเป็นเงินเป็นทองเป็นเงินเป็นทองนะโอ้โหอยู่ดีๆมีคนมาเสนองานให้ฉันนะคิดโปรเจกต์นี้ต้องคิดเงินเท่าไหร่คิดเงินเท่าไหร่โดยไม่มีวิธีการ คิดวางแผน เลือกเงินปกติแบบนั้นแบบนี้คุณคิดเรียกว่าบวกลบคูณหารเอานั่นมาบวกอันนี้โอ้โหทำไมเงินมันเยอะจังเลยอารมณ์แบบนี้คือคิดแบบนี้เข้าไว้เงินมันจะได้เป็นกอบเป็นกำกับปกติโอ้คิดเรื่องเงินได้ตอนนี้ทำไมคิดไม่ออกคุณต้องพลิกแพลงเองนะและคุณสามารถหาเงินหาทองได้ทุกโอกาสนั่นเองบุญก็เอาบูก็ไม่เว้น ลองดูนะผมไม่อยากชี้ทางเยอะเพราะสมัยนี้แล้วคิดเอง ก็ลองคิดดูบ้างดูเนาะว่าวิธีการไหนที่คุณจะได้เงินจากความรักจากความสุข ร้อยเล่ห์เพทุบายก็มาตายเพราะดาวศุกร์นี่แหละครับลองหาวิธีดูนะครับมาดูกันต่อครับสำหรับใครก็ตามที่ดาวพระเสาร์โอ้โหเหนื่อยทุกทนนานกับการหาเงินเหลือเกิน พอมฤตยูโคจรมาทับ สบายสบายชิวๆแต่อย่าไปลงทุนอะไรเพิ่มมีอะไรรักษาอันนั้นไว้ โอ้เพื่อนบอกว่าเฮ้ยลองไปลงทุนอันนู้นอันนี้สิเงินทองแกอาจจะได้เป็นกอบเป็นกำไม่ต้อง มีกินมีใช้ใช้นั่นแหละเพราะว่าอยู่เฉยๆในเรื่องการเงินสบายเอง ลงทุนเยอะมันอาจจะเจ๊ง แต่เงินอยู่เฉยๆมันอาจจะพอกพูนก็ได้สมมุติ ซื้อหุ้นไว้ ซื้อที่ดินไว้ อาจารย์แล้วมันเกี่ยวกับเงินไหมเกี่ยวคุณต้องได้ใช้เงินในสภาวะนั้นๆสิทธิ์ของคุณจะไปใช้เงินในรูปแบบไหนเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดคุณ มีเงินอยู่10 ล้าน เพื่อนชวนมาลงทุนไปปลูกบ้าน สัก9 ล้าน ระวังเจ๊งเพราะอะไรเขาไม่ให้คุณไปลงทุนตอนนั้นนั่นเองแต่ถ้าเกิดคุณมีเงิน10 ล้านเอานะเพื่อนฝูงบอกว่าแกมาลงทุนหย่อนไปสักล้านหนึ่งก็พอเป็นน้ำจิ้ม ส่วน9 ล้านเก็บไว้เอาเงินไปฝากแบงก์เอาเงินไปฝากธนาคารเอาเงินไปซื้อหุ้นเก็บไว้เดี๋ยวมันจะก้าวกระโดดมา โดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อย ปกติเหนื่อยแล้วตอนนี้สบายแน่นอนครับ มาดูกันต่อครับ เมื่อไหร่เป็นดาวราหู แต่คุณต้องเป็นราศีเมษนะ ปกติหมุนเงินเก่ง หมุนเงินคล่อง โอ้โห เข้ามา100ออกไป90เข้ามา90ออกไป100แต่หมุนอุตลุดเลย ดีไหม ดี เขาเรียกว่าคุณเป็นผู้ มีไหวพริบปฏิภาณในการหาเงิน แต่พอมฤตยูโคจรมาทับ เขาจะ drop คุณไว้ เฮ้ย บอกแกหมุนเงินเก่งนักเหรอ อย่าซ่านะ อย่าซ่านะ ดังนั้น อย่าคืออะไร เอ๊ะ ปกติหมุนเงินได้เนี่ย เอาเงินไปโปะตรงนู้น เอาเงินไปโปะตรงนี้ เอานี่ ระวังคุณนะครับ จะทำแบบนั้นไม่ได้ เดี๋ยวจะบอกว่าโหรวิศวะไม่เตือน ดังนั้นคิดดีๆว่า เฮ้ย แบ่งสรรปันส่วนเงินที่ถูกต้องดีไหม ปกติโปะอุตลุดเลย ตอนนี้โปะสักที่หนึ่ง ถือเงินก้อนๆไว้ก่อน แล้วก็เอาเงินไป ทำนู่นทำนี่สักนิดสักหน่อย เผื่อไว้ยาวๆ แต่ผม บอกทุกท่านแล้วว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่คุณมีราหูครองเรือนอยู่ ต้องหาแหวนมาสวมใส่2วง จะได้ผ่อนหนักเป็นเบา และก็คิดอ่านประการใด เงินอยู่ในมือปลอดภัยสุด ทองอยู่ในมือปลอดภัยสุด อย่าให้มันพองเร็วเกินไป เพราะกินระยะเวลา7ปี เดี๋ยวจะหนาว นะครับ แต่มีวิธีหนึ่งคืออยากจะให้ ไปลงทุนกับสลากออมสิน หรือธกส.หรือซื้อประกันภัยเก็บไว้ อันเนี้ย ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับ มาดูต่อครับ อันนี้น่าเป็นห่วงที่สุดคือดาวพระเกตนะครับ เพราะว่าอะไร โอ้โห ทีมชอบบอก ใครก็ตามมีดาวพระเกตหรือดาวพระศุกร์อยู่ตำแหน่งลาภะหรือตำแหน่งกดุมภะคนนั้นจะไม่มีคำว่าไม่มีเงิน ตอนนี้จะช็อตแล้วครับ บุญแกนี่รักษามานานแล้ว เขาก็มาเล่นงานทั้ง7ปีนะ เอานวดเบาๆนะเจ้าค่ะ อันนี้ต้องแก้ดวงนะ อย่าลืมจะแก้ด้วยหัวข้อว่าอะไรจะสวมแหวนด้วยนิ้วนางข้างซ้ายจะแก้ที่ชัยภูมิฮวงจุ้ยภูมิปัญญาของคุณ ผมสอนได้หมดแล้ว ดังนั้น เรียกว่า 9 เจอ 0 บุญมีแต่กำบัง คาดหวังเรื่องเงินล่วงหน้าไม่ได้ ดังนั้นทำใจสบาย ใครบอกว่าโอ้จะให้เงินนะ เงินมาเลยไม่ต้องรอ ถ้างั้นอย่าไปหวัง โอ้ยเดี๋ยวลูกจะลงทุนแบบนั้นอันนี้ เดี๋ยวแม่จะช่วยนะลูก แม่เอามาก่อนเลย ปลอดภัยสุด เพราะอะไร รอ เดี๋ยวบุญมีแต่กำบัง โอ้ย แกนะมาช้านิดนึงแม่เพิ่งเอาไปซื้อนู่นซื้อนี่เดี๋ยวจะเสียอกเสียใจกันเปล่าๆดังนั้น ของที่อยู่ในมือคือของของเรา อะไรที่ยังไม่อยู่ในมือ อย่าเพิ่งไปคิดหวังน้ำบ่อหน้าแก้ดวงหน่อยนะครับสำหรับ ดาวพระเกตต่อมาครับสุดท้าย อาจารย์ดาวมฤตยูคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ไหมก็แล้วแต่บุญภาวาสนาส่งมีก็เยอะดังนั้นโอกาสที่เขาจะ48 ปีบนมาหนึ่งครั้งเขาอาจจะติ่งติ่ง72 7ขอโทษติ่งติ่ง73 70ลืมอาจจะ78ก็ได้79ก็ได้เพราะบังเอิญว่าดาวเขามฤตยูตอนที่เขาเกิดเขาอาจจะเพิ่งขยับมาพอดีก็ได้ไม่ใช่ว่าอยู่ที่หัวของมฤตยูอันนี้ พูดไปเดี๋ยวคนงงอีกแล้วแหละดังนั้นเมื่อมฤตยูเข้าที่ ผ่านแซยิดมาแล้ว อดทนให้มาก ทำบุญนับครั้งไม่ได้นับจำนวนเงินมีโอกาสก็เอาไปทำบุญตามดาวมฤตยูถ้าเราเป็นดาวมฤตยูหรือเราเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องราวต่างก็ไปทำบุญเกี่ยวกับการนั้นสิ่งสำคัญนั่นคือมฤตยูทับดวงบอกแล้วว่าถ้าเกิดอยากไปปล่อยปงปล่อยปลาไปปล่อยสัตว์ที่กำลังถูกเชือดหรือกำลังขึ้นเขียงดีสุด ปลอดภัยสุดแล้วก็สงวนสิทธิ์ว่าบังเอิญ มฤตยูย้ายมาตำแหน่งเงินของคุณคุณอาจจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตมากๆเท่าที่คุณไม่เคยได้รับมาก่อน ส่วน เงินก้อนนั้น มันอาจจะเงินมาจากการค้าขายที่ดินหรืออาจจะได้เงินมาจากในสิ่งที่คนอื่น ไม่อยากให้ เงินนั้นจะต้องแบ่งสรรปันส่วน หรือเงินนั้นอาจจะได้มาจาก เงินประกันชีวิต ของใครบางคน ดังนั้น ได้เงินมาแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนไปทำบุญ ปล่อยนกปล่อยปลาตามห้วงเวลานั้นๆ นี่ก็คือเรื่องราวสำหรับ ใครก็ตามนะครับผูกดวงชะตาแล้วอยู่ราศีเมษอย่าลืมนะย้ายวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 ผมและน้องทีมงานดวงมงคลชีวิตขอขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามวันนี้สวัสดีครับ